สวัสดีครับปาโกสุริโยบานตาครับพอดีเจ้าภาพเพิ่นมาเอิ้นอุ๋งอิ๋งลงไปหยังน้อพี่น้องครับ
เช็คเช็คทดสอบทดสอบเช็คหนึ่งทดสอบทดสอบ เช็ค one ทดสอบ ทดสอบ ทดสอบเช็ค ทดสอบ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 เช็ค one two ทดสอบ ทดสอบ
โอ้สุดยอดเลย
เช็ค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 ทดสอบทดสอบ
อ่ะมองกล้องค่ะหนึ่งสองกล้องนี้จ้า อีกรูปหนึ่งนะคะ โอเคครับ
เดี๋ยวขออีกรูปหนึ่งได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
ทดสอบ
อยากมามามา
ทดสอบเช็ค one two two เฮ้
มองกล้องนะคะ
เฮ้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 ทดสอบทดสอบทดสอบเช็ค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 
มองกล้องนะคะ
one two
โอเค
เรียบร้อยค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
ทดสอบทดสอบเช็ค one two two
เจ้าภาพ
มวนค่ะ แม่ได้นอนบ่จ้าเนี่ย ได้มางีบคราวนึงค่ะ เห็นว่าปฏิหามือจ้างอีกอยู่ดิแม่ถึงรางวัลที่หนึ่งแม่จ้างมาเลยค่ะ
เช็คเช็ค เช็คเช็ค
ทำบุญ ที่เท่าไหร่นะ หนึ่งใดแม่
เช็ค
ค่ะ
แม่แล้วถือรางวัลที่หนึ่ง
ถือรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อรางวัลที่หนึ่ง
เออมันจะเอาอีกรอบหนึ่ง
ถึงรางวัลที่หนึ่งมันติจ้าง
เช็ค ทดสอบทดสอบเช็คเช็ค one two two ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบทดสอบเช็ค one ทดสอบทดสอบเช็คเช็ค ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ทดสอบทดสอบเช็ค เช็คเช็ค นะครับขอบคุณขอบคุณทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับขอบคุณน้องอุ๋งอิงด้วยขอบคุณเสี่ยนนท์นะครับที่ร่วมทำบุญในครั้งนี้นะครับขอบคุณมากมายนะครับ เดินทางปลอดภัยเด้อเสียเด้อ ครับครับ ขอบคุณครับขอบคุณน้องอุ๋งอิงขอบคุณคุณหมอนอิงนะครับขอบคุณมากมายนะครับ
กาแฟร้อน
ขอบคุณน้องออมเอ็มด้วยนะครับขอบคุณคณะทีมงานจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่มาร่วมทำบุญในครั้งนี้นะครับ
เกิดอะไรขึ้น
เดินทางโดยสวัสดิภาพ
องค์หญิงต้องมาสรุป องค์หญิงต้องมาสรุปเมื่อคืนเจ๊จีซี่ไปปะทะกับขาด้าวหน้าหามา แมน เฮ้ยเปิดทั้งไหวทั้งไหวทั้งโนไปหอดทาไหวทาโนนี่
จางมาเอากีบบ่ท่าน
ต่อไปก็รอนะครับรอรถของ เวทีนะครับที่ต้องออกเดินทางก่อนนะครับ ก็ต้องใช้แมคโครกันเหมือนเดิมนะครับ
โอ้ยังบุพี่น้อง เอา อืม สิขึ้นรถไปนำบ่ซ่า ไปแล้วสร้างไปหนึ่งไปนำแล้วครับ สร้างน่าจะบ่ได้เอารถมาครับพี่น้องครับ เอาพี่น้อง ส่งอุ๋งอิ๋งแล้วครับ ช่องยายมัย Official เด้อพี่น้องช่องนี้ครับผม ปากูสุริโยบันพาเป็นแอดมินให้เราครับ มาส่งอีหลาอุ๋งอิ๋งครับ ที่ อีหลาขึ้นรถไปแล้วแล้วแต่ว่าเจ้าภาพเพิ่นขอ ให้อีหลามาถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งให้แล้วก็เลยลงมาถ่ายอีกครับหลังจาก
เออบ่มีหยังอยู่ในโทรศัพท์มันจะแล้วเดี๋ยวเก็บไปใส่บ่ปิดดอกจ้า
เรียบร้อยแล้ว
เห็น โอ้สาธุสาธุ เอ้ยติดไทยเครื่องอันนั่นดูหมองปอบอันนั้นเนาะ
อันใหญ่ยีเบิดนี่
เป็นแดนเซอร์นะ
แดนเซอร์
แดนเซอร์โชว์
พ่อเป็นแดนเซอร์หรือเป็นอีหยัง
โอ้ย
มันของก็ตก มานี่มือมือมือเศร้าแต่เด็กๆพากัน มาปลูกตะไคร้ พากันมาปลูกตะไคร้เขาเลยว่า
โอ้
แก้ผ้าบ่ละสันว่าแล้วสันดอกบอกเขาว่า
แม่
ก้มลงสิปักเลย
เออ
ที่บอกว่าหัวอะไรแล้วสิตายถามหาอยู่เพิ่นเลยว่า แล้วไปบ้านที่ได้บุญแล้วสิได้มาบ่ว่าซั่น
ที่แรกว่าสิบ่ได้มาได้อที่แรกว่าสิไปรัดน้องก็เลยว่าคือหอดหมู่ก็เลยมา
จ้า จ้าโอ้ยจะมันดีบุญบุญแม่ก็ว่ามันไปเบิดแล้วนี่นี่ถามแม่นี่อยู่บ่องอยู่วัดนั่นพอดีผ่านมาน่ะก็เลยว่าเพิ่นกลับเบิดแล้วติลูกหลานเนี่ยบ่กลับแล้วหรือแม่ซั่น
ตั้งสิได้มายังว่าล่ะ เคยสอดแจ้งอีหลีเลยสอดแจ้ง
แม่ แม่บุญหลายอยู่นี่นี่
ว้ายเดี๋ยวถ่ายรูปเนาะ
แม่นแม่บุญหลายอีหลีเพราะว่าแม่อยากเห็นแต่เมื่อคืนนี่โตถึงเฮียนผู้ใดน่ะแม่นเบิดในขนาดน่ะ เบิ่งตั้งแต่เพิ่นไปออดิชั่นให้กับแม่ตั้งแต่ไปจอดจักรยานเนาะ เบิ่งได้อยู่แม่ที่บอกฟังจอดจักรยานปั๊บ หน่อยนึงแม่นั่งกินข้าวอยู่ข้างคอกงัวบ่แม่เบิ่งมาแต่พุ่นไห้มาตลอดไห้น้ำแกน่ะผู้ใดบ่มักแม่ก็บ่บ่ว่า
ครับผม เป็นบุญเป็นบุญเป็นพาได้
แม่นอีหลี
ครับ
เออเห็นถึงได้ถึงจังซั่นเด้อจ้าจ้าจ้าเดินทางปลอดภัยเด้อ
อ่าโอเคแม่จังพอกัน สาธุอยู่ดีมีแห้งครับผม ครับผมขอบคุณครับ
มื้อนี้สิไปทางไหนมื้อนี้
โน่นสังครับบ่ไกล
โอ้ย
อย่าลืมโน่นสังครับ
จ้าจ้าเอาพ่อพี่น้องกันอยู่ทางคุณล่ะบุญธรรมดาเนาะจ้าจ้าโอ้ยสาธุสาธุ
ครับผม
สาธุอีหลี
<laughs> ครับแม่ครับแม่ครับผมขอบคุณหลายๆแม่
เนาะ แม่น จ้า
ก็เคยได้เลย เหนื่อยดิ ฝันไหมฝัน คนยิ่งกันสี่หาคนยิ่งตายหมด
ไผยิงไผ
ก็เจ้ายิ่งกัน
บอกว่ามันเจ้าไปยิงเขา
บ่ เออ
ใครกินแล้วล่ะ ต้นน้ำบอก เศร้าอยู่พระท่านหิว
เปิดพัดลมนอนเลย เปิดแอร์นอนมันเจ็บคอ
ขายตะน้ำมันนะยาย
เปิดพัดลมนอน
ตันดังไหมวัด
อากาศมันสิเปลี่ยนแล้วมัน
แม่น
หยานวัดลงคอ เอาเน็ตคือซ่าสาไหม
เดี๋ยวย่างหาหมองเอาได้เมื่อคืนนี่
รถ แล้วก็ทุกข้อ บ่ต้องห่วงหรอกที่สุขันแล้วรถ ลมน่ะ
มื้อนี้ไป มันมีทางแคบนำได้มื้อนี้ ทางแคบแต่ว่ารถน้อยก็ไปได้เลยหรือวะ ทางแคบทางเข้าหมู่บ้าน เอาพี่น้อง เอายายมาปิดคลิปเจ้าไปนี่หึเป็นหยังคือนอนคักนอนแหน่คือบ่มาหาถ่ายคลิปถ่ายเกี่ยว
สวัสดีค่ะ
ไปว่าแม่เน็ต
ฮะ
ไปหาเอาข้าวไว้กินนำทางอยู่ค่ะพี่น้อง
เน็ตไปบ่
โอ้เจ้านี่ เอาเปรียบพ่อใหญ่โกเด้อช่องเจ้าบ่ยอมถ่ายเด้อนี่ฮะ
ไปเข้าห้องน้ำ ถ่ายอยู่ค่ะพี่น้อง <chuckles>
อืม มื้อนี้ไลฟ์สดเด้อ
ได้ค่ะได้ค่ะคอยติดตามนะคะ
เออเอามื้อนี้เราสิไลฟ์สดเดินทางให้ครับผมเอา
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ฝากช่องยายไม้ครับมื้อนี้ช่องยายไม้มานำส่งลูกสาวอุ๋งอิ๋งครับให้เจ้าภาพได้ถ่ายรูปถ่ายภาพนำเอาขอบคุณทุกการติดตามครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ